อุ๊บรำขอพรหรือครับ พี่อุ๊บครบห้าแสน ไปห้าหมื่นครับพูด ห้าหมื่น ผู้ติดตามครบห้าหมื่นนะครับ ผู้ติดตามห้าหมื่น
เอาเลยนะ
โคตร
ก็รำต่อได้
ครับตอนนี้พี่อุ๊บกำลังรำอยู่นะครับกำลังรำสดๆเลยนะครับ ตรงแม่ตะเคียนโสระพีนะครับ บ้านลุงพลกกอกนะครับ ผม ครับผม อันนี้ก็ผู้ชมก็เยอะเลยนะครับ ที่มานั่ง ยืนมายืนให้กำลังใจพี่อุ๊บนะครับ ตอนนี้ก็ คนมายืนให้กำลังใจพี่อุ๊บเต็มหมดเลยเลย เรียบร้อยนะครับผม
ไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะรำสดๆค่ะ จริงเลยฮะ
<laughs>
โอ้ยังสวยขนาดนี้เลย มา
สวยจังเลย
เดี๋ยวขอให้ได้รางวัลงวดนี้ค่ะเดี๋ยวมารำต่อค่ะ
รอบนี้เหมือนนะครับ
สวยจัง
นะครับ หน้าข้างหน้า จะดาตรงไหม ธรรมชาติดีไหมธรรมชาติดีไหม ธรรมชาติดีไหม ก็ได้อยู่ เอาเลยมา เดี๋ยวนะครับคุณเจ้าแม่ ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วก็อิ่มเอมเปรมสุขมากครับได้มาร่วมแห่พระพุทธพระอนาคาจากวัดพระจันทร์จากวัดบ้านลุงพลนะครับ ก็ถือว่านำบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนครับที่อยู่ในประเทศและนอกประเทศด้วยนะครับ ครับก็ มาบ่อยนะอาทิตย์นี้เจ็ดวันนอนกกอกห้าวันแล้ว จะต้องเห็นบอกมีคนใช้ที่นะฮะมาทำอ่า รีสอร์ทหมาแมว สงสัยต้องมาทำแน่เลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็คุยกับลุงพลป้าแตนว่าอาจจะมาจัดกิจกรรมนะฮะทุกๆเดือนนะครับ หลังจากที่จัดแฟชั่นโชว์กกอก Family Fashion Week เสร็จนะฮะ สิบสอง ธันวาก็จะมีกิจกรรมทุกเดือนนะครับ เพราะเป็นการฟื้นฟูตลาดนัดทองคลองถมและก็ตลาดลุงพลให้คึกคักให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ
ผมคิดว่าตอนที่เดินผ่านหน้าบ้านของคุณแม่แล้วชมพู่ก็มีการโปรย
ครับ ครับ
ทานให้ด้วย
ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะในฐานะที่เรามาเป็นอ่าเขาเรียกก็เหมือนเขยใหม่สะใภ้ใหม่ของกกอกนะฮะก็อยากจะเป็นพันธมิตรกับทุกคนมีความรักมีความจริงใจกับทุกคนนะครับ ตรงนี้เราไม่เลือกข้างไม่แบ่ง <laughs> ไม่แบ่งผิว ก็รักทุกคนนะครับสำหรับคนที่กกอกก็นำบุญให้ทุกคนอย่างที่บอกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กกอกหรือที่ไหนนะครับ
อยาก
ครับเนื่องในวาระครบ ห้าหมื่น คนติดตามจากอุ๊บ วิริยะ ชาแนล เปิดมา ยี่สิบ วัน คนติดตาม ห้าหมื่น ยอดวิว สาม ล้านกว่า เป็นอะไรที่ที่ว้าวมากสนใจมาก จริงๆเขาบอกว่าน่าจะเปิดตั้งนานแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งของพี่อุ๊บปกติมี Facebook มีอ่า ไอ จี มีเพจนะฮะ ตอนนี้ก็มีช่องตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมาก เราก็จะพยายามคัดสิ่งที่ดีนำเสนอในช่องของตัวเองนะครับ เป็นสาระประโยชน์กับคนดูนะครับ
คือบนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับบนกับพ่อพ่อปู่กับ
บนไว้ครั้งที่แล้วครั้งครั้งที่แล้วมาบนเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี ครั้งที่แล้วถูกถูกรางวัล <laughs> ก็ก็หลายแสนอยู่นะฮะ ก็มารำไปครั้งหนึ่งฮะ ครั้งนี้ก็อ่ะไหนๆมานะฮะ ก็เลยต้องอ่ะจริงๆขอขอขออธิษฐานถึงเจ้าแม่ก่อนนะ บอกว่าขอให้ยอดวิวยอดซับเร็วๆนะครับ <laughs> อ่ะตั้งจิตที่บ้านนะฮะ
ขอตั้งจิตอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ไปมาไปมาจังหวะ วันนี้ห้าหมื่นกว่าคนติดตามสามล้านกว่าวิวก็เลยได้รำเลยสดๆร้อนๆเลยฮะ คิดท่าเองอะไรเองหมดเลย เพราะมันอยู่ในสายเลือดเราอยู่แล้ว <laughs> รำกันสดๆเลยนะครับ ก็มีความสุขเพราะว่าชอบรำอยู่แล้วนะครับ
ถามถึงชุดนิดนึงวันนี้ร้อนนะฮะชุดเช่ามานี่ก็ค่อนข้างมีราคา
ร้อน แต่เพื่อ <laughs> ช่วงนี้ราคาสองสามหมื่นเลยนะ มาดามปัดทำให้อ่ะช่วงนี้ราคาเกือบสามหมื่นนะคะ ก็มีคนทำให้มาดามปัดแห่งปัดบ้านผม เพราะว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะของการอัญเชิญฮะพระพุทธพระนาคามาที่นี่ พี่อุ๊บก็เลยจัดเต็มก็ไม่ร้อนฮะเราร้อนภายนอกแต่ภายในใจเราร่มเย็นมีความสุขนะฮะ
คือเหงื่อแตกตลอดทาง
<laughs> ตลอดทางจนลุงพลป้าแตนต้องส่งน้ำอ่ะมันอ่าคนที่อยู่ในวงการบันเทิงจะรู้ว่าทุกคนก็กลัวแดดนะ ถ้าแดดร่มแล้วสู้กันสู้ตายฮะแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จด้วยดีนะฮะก็ด้วยอ่าทุกทุกคนร่วมมือร่วมใจของชาวกกอกและชาวแฟนคลับอ่า เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนพี่อุ๊บที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้นะทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จนะครับ
เกิดขึ้นถัดไปก็เป็นกกอกแฟชั่นวีคเลย
อ่าก็จะมีงานแฟชั่นโชว์นะเป็นครั้งแรกของกกอกเลยฮะจัดที่สวนยางบรรยากาศมันจะเหมือนเมืองนอกเราจำลองรันเวย์จากกรุงเทพมาไว้ที่นี่เลยนะครับ เป็นการแบบผสมผสาน mix and match ของความอ่าพื้นอะไรดั้งเดิมกับความสมัยใหม่นะฮะเราไม่ทิ้งกกอกเราไม่ได้มาย่ำยีแต่เราจะทำให้กกอกเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปทำให้เศรษฐกิจดีครับกับการใช้ชื่อว่ากกอก Family Fashion Week เพราะว่ามีลุงพลป้าแตนลูกชายสองคนเดินด้วยฮะแล้วก็ทีมชาวกกอกหลายๆคน
ประมาณยี่สิบกว่าวันความพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าจัดแฟชั่นโชว์มาตลอดชีวิตแล้วก็มันไม่มีอะไรฮะ
เวที
อ่าเวทีเพราะว่าเราเคยจัดที่ตะวันนาแตกมาแล้ว ครั้งนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็
ยกมาได้ง่ายๆเลย
ไม่มีปัญหาเราใช้ของดั้งเดิมเขาเลย แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เป็นอะไรที่ทุกคนจะไม่เคยเห็นจะได้เห็นจะเป็นอะไรที่ Talk of the Town ดังไกลไปทั่วโลกครับกับงานนี้
สุดท้ายฝากแฟชั่นแล้วก็งานต่อๆไปที่มีโปรเจกต์ขึ้นมา
ครับ อ่าสำหรับงานนะฮะของพี่อุ๊บลุงพลป้าแตนอัปเดตรัวๆกันถึงปีหน้าเลยนะฮะก็จะมีอ่างานที่โคราชพิมายงานแฟชั่นโชว์กกอก Family Fashion Week ปีใหม่มาแล้ว วันเด็กมาแล้วสงกรานต์มาแล้ว งาน Cowboy Night มาแล้ว และที่งานสำคัญอีกงานหนึ่งปีหน้าคือ วันเกิดพี่อุ๊บวิริยะวันที่ ห้า กุมภาพันธ์กับอุ๊บวิริยะ Birthday Red Carpet จะเอาลุงพลป้าแตนเดินพรมแดงกันเลยค่ะ มาแนวเดียวกับชมพู่อารยาเลยที่กรุงเทพนะครับ ลุงพลก็มาในสูททักซิโดป้าแตนก็จะมาในราตรียาวหางปลาย่ายาว ห้า เมตรเลยเกาะอกค่ะ เปลี่ยน character เลยค่ะ เดินพรมแดงกันรับรองงานนี้ ดังแน่นอนครับวันเกิดพี่อุ๊บนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ สวยไหม